สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการหาดนตรีนะครับที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับเพื่อจะได้เอาไปประกอบในวิดีโอของเราเพราะใน YouTube เนี่ยเขามีเพลงให้อยู่แล้วนะครับมาดูกันว่าเราจะไปหาได้จากที่ไหนนะครับเรามาคลิกขวาที่รูปช่องเราตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีรูปฟันเฟืองนะครับให้คลิกเข้าไป พอคลิกเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับให้มาดูที่แถบซ้ายมือนะครับที่มันจะเขียนว่าคลังเพลงและเสียงนะครับคลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้าไปจะเห็นได้ว่ามันมีเพลงมากมายนะฮะเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันมีเพลงหลายแนวแล้วเราจะหาแนวที่เราต้องการได้ยังไงให้เรามาคลิกที่ตรงนี้เลย ปั๊บขึ้นมาจะเห็นได้ว่ามันจะมีชื่อเพลงประเภทอารมณ์และชื่อศิลปินระยะเวลาอย่างเช่นเราต้องการอารมณ์สดใสเพื่อจะให้ไปใส่คลิปวิดีโอของเราอ่ะเราก็คลิกสดใสใช้ แล้วเราก็คลิกเพิ่มได้เพื่อกรองตัวเลือกของเราเช่นประเภทประเภทก็จะเป็นอย่างเช่นป๊อปโอเคก็จะขึ้นมาแบบนี้ อย่างถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะทำหนังสั้นเนี่ยอันเนี้ย YouTube เนี่ยก็มีเพลงให้เหมือนกันนะครับเช่นอ่ะ เรากากบาทออกหมดเลยคลิกที่เดิมนะครับเพื่อเลือกตัวกรองประเภทประกอบภาพยนตร์นะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าดนตรีเนี่ยจะมีดาวนะครับถ้าสมมุติว่าเราชอบดนตรีนั้นๆเนี่ยให้เราติ๊กดาวไว้พอเราติ๊กดาวแล้วเนี่ยมันจะขึ้นประมาณนี้แบบแถวสามตรงนี้กับแถวสองที่ผมติ๊กไว้พอติ๊กดาวเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาดูเพลงที่ติดดาวไว้อ่ะมันจะขึ้นทั้งหมดที่เราติ๊กดาวไว้อ่าเป็นเพลงที่เราชอบนั่นเองตรงเนี้ยวิธีการนำไปใช้เนี่ยใช้ยังไงง่ายๆครับเรามาคลิกที่เพลงนั้นอ่ะกดเล่นกดเล่นปั๊บจะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีการดาวน์โหลดนะครับก็คลิกดาวน์โหลดนำไปใช้ได้เลยแต่ให้เพื่อนๆระวังอย่างหนึ่งนะครับให้ดูตรงนี้เลยขวามือคือประเภทถ้าขึ้นแบบนี้สามารถนำไปใช้ได้ซึ่งมันจะเขียนไว้ว่าไม่ต้องระบุแหล่งที่มานะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกลัวเผลอหรือลืมดาวน์โหลดเพลงที่ต้องระบุแหล่งที่มาตรงนี้ก็เพลงของท่านก็อาจจะติดลิขสิทธิ์ตรงนี้ผมผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงเราสามารถเลือกตรง feature ตรงนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มาอ่ามันจะขึ้นทั้งหมดเลยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเป็นแบบต้องระบุแหล่งที่มาจะเป็นแบบนี้จะขึ้นตัว ซี ซี แบบนี้นะครับคือตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเราใช้เนี่ยก็ใช้ง่ายๆเลย ระบุแหล่งที่มาเนี่ยพอเอาเพลงของเขาไปเนี่ยเอาไปใช้เสร็จแล้วให้ก๊อปตรงนี้นี่ทั้งหมดนี่ให้คลิกตรงนี้คลิกเดียวเลยคลิกปึ้ง แล้วเอาไปวางในใต้โพสต์ของเราที่เราใช้วิดีโอนั้นๆที่เราเอาเพลงของเขาไปใช้ในวิดีโอของเรานะครับแต่ถ้าไม่อยากยุ่งยากเราก็ติ๊กออก เอาแบบไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มา ตัวนี้เราเอานำไปใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มาที่ไปของเพลงนั้นๆนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ คือวิธีการเลือกเพลงให้เข้ากับวิดีโอของเรา อ่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยต้องการให้วิดีโอของเราเนี่ยออกมาในอารมณ์นั้นๆ แต่เราขี้เกียจเลือกเพลงเนี่ย เราเอาเพลงอะไรก็ไม่รู้มาใส่เนี่ย มันจะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยเปลี่ยน feel ทันทีที่มันควรจะเป็นนะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องดนตรีเนี่ยสำคัญและละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือกอารมณ์ผิดเนี่ยมันก็ผิดไปเลย เช่น อ่ะ ตัวนี้ เป็นวิดีโอที่ผมทำให้กับลูกค้านะครับ คือวิดีโอตัวนี้มันจะเล่น กับอารมณ์ ดนตรีตัวนี้ผมก็หานานอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นดนตรีเกี่ยวกับอะไร เรามาดูกันว่าอารมณ์มันจะได้ไหม อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าไทม์ไลน์ของผมเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย จะเป็นการเลือกดนตรีที่ถูกต้องและ footage ที่ได้อารมณ์ แล้วดนตรีที่ได้อารมณ์ตามๆกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่ผมเปิดมาปั๊บผมใช้เลย ใช้หยดน้ำนะครับ เพราะว่าในภาพของผมเนี่ยเห็นได้ว่ามันมีน้ำหยดลงมาตรงพื้นน้ำใช่ไหมครับ ซึ่งมันไม่มีเสียง แล้วเราก็ต้องไปหาเสียงเอฟเฟกต์หยดน้ำต่างๆ เพื่อมาตัดและใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้วิดีโอของเราน่ะมันได้อารมณ์ ข้อแนะนำในการหาดนตรีนะครับ ให้มองว่าการหาดนตรีเนี่ยคือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ แล้วให้ดูให้ดูดีๆ ให้เลือกดนตรีที่เราถูกใจแล้วรู้สึกว่าเออว่ะดีกว่านะครับ เพื่อเอามาใช้กับวิดีโอของเรา เพราะว่าวิดีโอแต่ละวิดีโอผลงานที่เราทำออกไปเนี่ย มันสามารถเป็นพล็อตงานในอนาคตของเราได้นะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วย ขอบคุณครับ